สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้ามี รถไถ Kubota L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที คันนี้จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ค่ะลูกค้าเข้ามาใหม่หนึ่งคัน มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ใบมีดเดินหน้าแล้วก็ผานพรวนตาช้างค่ะ สี่สิบห้า แรงคันนี้ ผานพรวน ยี่สิบสองคูณห้าใบตาช้างค่ะ อันนี้ตาช้างนะคะลูกค้าแต่ว่าเจ้าของเดิมไปพ่นสีแดงมาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้า นี่ค่ะตาช้าง เดี๋ยวแม่ค้าจะทำสี ฐานให้ใหม่ค่ะลูกค้าแล้วก็ทำสี เอ่อ เก็บสีรถไถ เป็นบางจุดค่ะ ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานเลย ยางสวยสีแส้งค่ะคันนี้ยางหน้า เอ่อประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยางหลังก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้า ไม่มีแตกค่ะของโอตานิค่ะ คันนี้ใช้งานมาแล้ว เอ่อ สามพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะลูกค้า ใช้งานมาแล้ว สามพันสามร้อย ชั่วโมงค่ะ คันนี้สวยค่ะ เครื่องแห้งดีค่ะลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าจะพาลูกค้ามาซูมดูใกล้ๆเลยค่ะ อ่า คันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะในราคานี้เลย อ่า กาบข้างค่ะ กาบข้างตรงนี้ค่ะ ข้างขวาเดี๋ยวแม่ค้าสั่งศูนย์คูโบต้าให้ใหม่ค่ะลูกค้า แม่ค้าสั่งศูนย์อยู่รอของมาค่ะ สี่สิบห้าแรงคันนี้เสียงดีค่ะลูกค้า เสียงเฟืองท้ายนิ่มค่ะ เสียงดีค่ะคันนี้ สวยค่ะ สภาพเดิมๆเลย หลังคาเดี๋ยวแม่ค้าปาผูแล้วก็ทำสีให้ใหม่ค่ะลูกค้า จะมีแตกนิดหน่อยค่ะ อยู่มุมด้าน ด้านซ้ายกับด้านขวาค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปะแล้วก็ทำสีให้ใหม่ สภาพโดยรวมของคันนี้ค่ะลูกค้าก็จะประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ค่ะลูกค้าคันนี้นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ เครื่องแห้งเลย สีเนื้อเดิมๆค่ะ คันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายถูกๆไปเลย สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ลูกค้า สวยๆ พร้อมใช้งานเลย นี่ค่ะ ผานพวนตาช้างค่ะ ยี่สิบสองคูณห้าตาช้างค่ะ เล่มเอกสารครบนะคะ คันนี้เล่มเอกสารครบค่ะ เป็นรถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจ สี่สิบห้า แรงคันนี้ค่ะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ลูกค้ามาไม่ถูกแอดไลน์แม่ค้าเลย เดี๋ยวแม่ค้าปรับพิกัดให้ค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดกำลังมองหา แอล สี่ห้าศูนย์แปด อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคันนี้ เครื่องเกียร์ดีค่ะ พร้อมลุยงานเลย ทางร้านเราขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นค่ะ ทางร้านไม่มีจัดไฟแนนซ์นอกนะคะ เราขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นค่ะลูกค้า สมาชิกธกสก็สามารถผ่อนผ่านธกสได้ค่ะ ทางร้านเราก็ขายยันม่านะคะ ลูกค้ายันม่าค่ะ ค่ายันม่ากับคูโบต้าค่ะ เราก็จะมียันม่าสามเก้าอ่าอยู่สองคันค่ะสามสิบเก้าแรงม้าค่ะ เข้ามาใหม่เอ่อสองสามวันเนี่ยค่ะสามสิบเก้าแรงม้า ลูกค้าท่านใดสนใจยันม่าสามสิบเก้าแรงม้าคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด อ่าแล้วก็จะมียันม่า สามสิบห้าแรงม้าเข้ามาใหม่พรุ่งนี้ค่ะคันหนึ่งก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแม่ค้าได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ก็ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้เราพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ลูกค้าค่ะ เราไม่ได้คิดตังค์เพิ่มค่ะ เราขายในราคาที่แจ้งไว้เลย แล้วก็พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ลูกค้าค่ะทางร้านก็จะเช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ เปลี่ยนซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกกองเช็คระดับน้ำมันไฮให้ค่ะ เช็คระบบไฟค่ะ รถออกจากร้านต้องพร้อมใช้งานเลย แล้วก็ส่งฟรีภายใน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรแรกค่ะลูกค้า ค่ะวันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถ Kubota แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ปีห้าหนึ่งเพียงเท่านี้ค่ะลูกค้า ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ